สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับสยามสาน หัตถกรรมพื้นบ้าน งานสานถักทอ สยามสาน Rattan and Silk วันนี้เราจะพาทุกท่านไปพบกับตะกร้าหวายไซส์ขนาดกลางนะคะ เป็นตะกร้าหวายที่มีขนาดที่พอเหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบตะกร้าหวายใบค่อนข้างใหญ่ จุได้เยอะนะคะสำหรับผู้ที่มีของใช้ของจำเป็นค่อนข้างมากนะคะ ในส่วนของตะกร้าหวายใบนี้เนี่ย รายละเอียดของตะกร้าก็จะมีความ ละเอียดวิจิตรบรรจงนะคะ เป็น ลายถักกระดูกงูสำหรับมือจับนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ในส่วนของลายดั้งเดิมที่เราทำกันมา แล้วก็เป็นมาตรฐานของตะกร้าหวายของร้านเรานะคะ แล้วก็ ตัวนี้ค่ะ มีรายละเอียดของการถักนะคะ ส่วนในส่วนของด้านข้างเนี่ยจะมีความแข็งแรงทนทานมาก เนื่องจากว่าเราผลิตจากหวายแท้ทั้งใบนะคะ ตัวนี้ใช้เวลาในการผลิตค่อนข้างนานทีเดียวนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้นะคะ หลายๆท่านนะคะอาจจะสนใจในส่วนของผลิตภัณฑ์สินค้าทางด้านหลังนะคะ จะมีในส่วนของโตกหวาย มีผลิตภัณฑ์ตะกร้าหลายๆแบบนะคะ ท่านสามารถที่จะสอบถามหรือว่าสามารถที่จะกดดูคลิปย้อนหลังได้นะคะ เรามีหลายๆแบบให้ท่านเลือกค่ะ ในส่วนของตะกร้าหวายขนาดกลางนะคะ ใบนี้เนี่ยเหมาะสำหรับท่านที่จะไปทำบุญนะคะ หรือว่าใส่ของที่มีปริมาณค่อนข้างมากนิดนึง ขนาดความกว้างนะคะ ฐานเนี่ยจะกว้างอยู่ที่ 12 ขออภัยค่ะ 30 เซนติเมตรค่ะ ในส่วนของความกว้างของบริเวณปากตะกร้านะคะ จะอยู่ที่ 35 เซนติเมตรค่ะ ความสูงค่ะ จากฐานถึงปากตะกร้านะคะ จะอยู่ที่ 17 เซนติเมตรค่ะ แล้วก็สูงจากฐานถึงในส่วนของมือจับนะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่ 35 เซนติเมตรค่ะ มีความสวยงามมากนะคะ อันนี้จะเป็นด้านใน สวยงามมากๆค่ะ ราคาค่ะ ราคาขายจะอยู่ที่ใบละ 850 บาทนะคะ ใบนี้ อันนี้นะคะจะเป็นการจัด prop นะคะ ที่เรามีการ จัดเพื่อที่จะให้ ทางคุณผู้ชมนะคะ สามารถที่จะดูเป็นแบบได้ ก็จะ มีเสื่อนะคะ ผืนเล็กๆค่ะ สักหนึ่งผืนนะคะ แล้วก็จะมีกรงหวายทิชชู่นะคะ ที่เป็นผลิตภัณฑ์ของทางร้านเราค่ะ อีกหนึ่งชุดนะคะ แล้วก็มีร่มนะคะ สำหรับหน้านี้ที่เป็นเข้าพรรษา ช่วงเข้าพรรษาก็จะฝนตกบ่อยๆ เราก็จะพกร่มไว้ค่ะ แล้วก็มีน้ำค่ะ สำหรับท่านที่เดินทางไปไกล หรือว่าเป็นน้ำที่สามารถใช้กรวดได้นะคะ ตัวนี้ แล้วก็มีปิ่นโตค่ะ สำหรับถวายพระนะคะ สำหรับท่านที่สนใจนะคะ สามารถที่จะโทรสอบถามหรือว่าแอดไลน์ได้ที่หมายเลข 0845366639 0845366639 หรือว่าท่านจะคอมเมนต์มาใต้คอมเมนต์อันนี้ก็ได้นะคะ เรายินดีที่จะตอบทุกคอมเมนต์ค่ะ แล้วก็ ถ้าท่านที่สนใจนะคะ ติดต่อได้เลยนะคะ ตัวนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการผลิต สื่อดีๆอย่างนี้ออกมาให้ท่านได้ติดตามชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ